เสียเวลาว่ะ
หูตึงหรือไง
ฉันจะไปรู้ไหมล่ะ ก็ช่างหัวมันสิ
แม่แก ฉันเนี่ยแหละค่ะจะโดนเฉ่งหัวเอา
ไม่ต้องมาสั่งฉัน
ฉันเป็นลูกค้านะ
กลับไปกินข้าวคลุกน้ำปลาที่บ้านมันไป ไป
น้องครับ น้อง น้องที่เล่นมือถืออยู่อะครับ พี่ขอสั่งอาหารหน่อยสิครับ
นี่ อาหารร้านเนี้ย มันแพงนะ คุณมีปัญญาจ่ายเหรอคะ แต่ดูจากการแต่งตัวแล้วเนี่ย คงจะมาหลอกกินฟรีร้านฉันละสิ
ไม่ใช่นะครับ ผมมีเงินจ่าย ไม่ได้มาหลอกกินฟรีซะหน่อย
หรอ แต่ดูจากสภาพแกแล้วเนี่ย คงไม่มีปัญญาจ่ายหรอกนะ ดูสภาพสิ ยังเก่าซะขนาดเนี้ย ตายจริง สารรูปแบบเนี้ยนะ เขาเรียกว่าคนจนชัดๆเลยอะ ฉันว่านะ เก็บเงินไว้ซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้ได้ก่อนดีกว่าไหม ค่อยมากินที่ร้านนี้อ่ะ จำใส่หัวไว้เลยนะ แต่งตัวแบบนี้ มันไม่เหมาะกับร้านฉัน
แต่ว่า
ฉันบอกให้ออกไปได้แล้วไง อย่างแกอะกลับไปกินข้าวคลุกน้ำปลาที่บ้านมันไป คุณลูกค้าสวัสดีค่ะ คุณลูกค้ามากี่ท่านคะ
เน่ ไม่เห็นเหรอว่าพี่มาคนเดียว
ประทานโทษค่ะ คิดว่ามีคนอื่นมาด้วยนะคะ ลูกค้านั่งโต๊ะนี้ได้เลยนะคะ พอดีว่านั่งโต๊ะนู้นมันใกล้เสนียดอะค่ะ นี่ค่ะเมนูทางร้าน
อืม
เมนูแนะนำช่วงนี้ก็จะมีสเต็กเนื้อ A5 กุ้งอบวุ้นเส้น ชูชีกุ้งแม่น้ำ คุณลูกค้ารับไหมคะ
เมนูก็งั้นๆน่ะ หู เบอร์เกอร์หน้าเนื้อโกเบเหรอ น่าสนใจนะเนี่ย ไม่เอาอ่ะ กินแล้วอ้วน แคลมันเยอะ อะไรเนี่ย พิซซ่าหน้ากุ้ง lobster โอ๊ย มาคนเดียวอ่ะ กินไม่หมดหรอก สลัดหน้าเห็ดทรัฟเฟิลโอ้ดี สุขภาพ มันไม่อิ่ม ไม่เอา อะไรเนี่ย ซูชิหน้าอูนิ โอ๊ย เบื่ออาหารญี่ปุ่นละ ทำไมร้านนี้มีแต่เมนูเชยๆอ่ะ งั้นพี่เอาเป็นสปาเกตตี้หน้าซอสหมูละกัน
ได้ค่ะ ลูกค้ารับอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
ไม่อ่ะ
เป็นสปาเกตตี้ซอสหมูหนึ่งนะคะ
น้อง ที่นี่น้ำแข็งกับน้ำเปล่าฟรีไหม
น้ำแข็งกับน้ำเปล่าฟรีค่ะ
งั้นพี่ขอน้ำแข็งเปล่าหนึ่งแก้วนะ
ฮะ น้ำแข็งเปล่าเหรอคะ
หูตึงหรือไง พี่บอกว่าขอน้ำแข็งเปล่าหนึ่งแก้ว
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเอามาเสิร์ฟให้นะคะ รอสักครู่นะคะ
อะไร เขาไม่คัดลูกค้าร้านนี้บ้างเลยหรือไง อี
สั่งแค่นี้เองเหรอวะ
เดียแล้วลูกค้าผู้ชายตัวนั้นน่ะเขามาก่อนไม่ใช่หรอ เขาได้สั่งหรือยัง
ฉันจะไปรู้ไหมล่ะ ก็ช่างหัวมันสิ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้ายังไม่ได้สั่งอาหารใช่ไหมคะ
ยังครับ
อันนี้ค่ะเมนูนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
<laughs> เมนูอาหารเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เออมีเมนูแนะนำไหมครับ
มีค่ะขอแนะนำเป็นเมนูนี้เลยนะคะเนื้อสเต็ก A5 ค่ะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นโดยตรงเลยค่ะ
โอ้โหจริงเหรอครับ
ใช่ค่ะ อันนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะเป็นพิซซ่าหน้าลาเบลค่ะเป็นพิซซ่าสูตรพิเศษของทางร้านที่ไม่สามารถหากินที่ไหนได้อีกแล้วค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็ยังมีไก่ทอดซอสเกาหลีนะคะแล้วก็มีสปาเกตตี้ซอสเห็ดทรัฟเฟิลด้วยค่ะ
อย่างนั้นผมขอ สิ่งที่คุณพูดมาอย่างละจานครับ
ได้ค่ะ ขอทวนรายการนะคะเป็นสเต็กเนื้อ A5 หนึ่งนะคะพิซซ่าหน้าลาเบลหนึ่งค่ะไก่ทอดซอสเกาหลีหนึ่งนะคะสปาเกตตี้ซอสเห็ดทรัฟเฟิลหนึ่งค่ะ ส่วนเครื่องดื่มรับเป็นอะไรดีคะ
เออ ผมขอเป็นน้ำเปล่าก็ได้ครับ
น้ำเปล่าหนึ่งนะคะโอเคค่ะ
เออแล้วก็ผมขอข้าวเปล่าจานหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะข้าวเปล่าหนึ่งนะคะขออนุญาตเก็บเมนูนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ อาจจะใช้เวลาประมาณ20นาทีนะคะวันนี้เรามีเชฟแค่คนเดียวค่ะ
อ๋อ
ได้สะดวกใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรครับผมรอได้
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขออนุญาตเสิร์ฟนะคะคุณลูกค้า รออาหารสักครู่นะคะ
ขอบใจ
สปาเกตตี้ได้แล้วค่ะคุณลูกค้า นี่ค่ะ
ขอบใจ
ทานให้อร่อยนะคะ
นี่แก มาเดี๋ยวนี้เลยนะ
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณล กค้า
สปาเกตตี้บ้านแก ใส่หอมใหญ่ด้วยเหรอ
แต่ว่า เมนูสปาเกตตี้ก็ใส่หอมใหญ่อยู่แล้วนะคะ
ไม่ แบบเนี้ยฉันกินไม่ได้หรอกนะ แกรีบไปทำมาใหม่ให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย
แต่ว่าคุณลูกค้าไม่ได้แจ้งมาแต่แรกนะคะ
ก็แล้วจะทำไมล่ะ ฉันเป็นลูกค้านะ งั้นแกก็เลือกเอาแล้วกัน ว่าจะไปทำสปาเกตตี้ให้ฉันใหม่ดีๆ หรือว่า แกจะเป็นคนรับผิดชอบค่าอาหารให้ฉัน
ก็ได้ค่ะ
ก็แค่เนี้ย
เดี๋ยวไปเปลี่ยนมาให้ใหม่นะคะ
หวีหลากินไม่ลงหรอก
น้ำค่ะ
ผมครับ
ค่ะ
น้องครับ
ค่ะ
เออ พี่มีอะไรอยากจะถามหน่อยสิ
ได้ค่ะ
คือว่าพี่สั่งอาหารไปก็เยอะนะ น้องไม่กลัวว่าพี่จะกินแล้วหนีเหรอ
เอาจริงๆก็กลัวนะคะ เพราะรายได้เดือนหนึ่งของฉันก็ไม่เท่าไหร่ ถ้าคุณลูกค้าหนีไปฉันต้องรับผิดชอบค่าอาหารทั้งหมด แต่ฉันก็เชื่อใจนะคะว่าคุณลูกค้าจะไม่ทำแบบนั้น เพราะถ้าคุณลูกค้าจะทำแบบนั้นจริงๆคงไม่ถามฉันแบบนี้หรอกค่ะใช่ไหมคะ
น้อง เช็ดบิล
ค่ะ ของลูกค้าเป็น 99 บาทนะคะ รอเงินทอนสักครู่นะคะ เงินทอน 901 บาทค่ะ
พี่ให้เงินทิปจ้ะ ร้านนี้เนี่ย บริการดีมาก พี่เนี่ยประทับใจมากเลยจ้ะ เดี๋ยวพี่จะไปรีวิวให้ นี่5 ดาวเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ไว้ว่างๆอ่ะ พี่ก็จะแวะมากินที่ร้านนี้อีกล่ะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
จ้า
อะไรวะเนี่ย อุตส่าห์ตั้งใจบริการอย่างดี ให้ทิปแค่1 บาทเนี่ยนะ เสียเวลาว่ะ
น้องคิดเงินหน่อยครับ
ค่ะ
ของลูกค้าทั้งหมด 5 รายการนะคะ 499 บาทค่ะ
นี่โบ ไปบริการมันทำไมอ่ะ ส่วนแกอ่ะ ฉันไล่ออกไปตั้งนานแล้วไม่ใช่หรอ เมื่อไหร่จะไปสักที
ทำไมพูดแบบนั้นกับลูกค้าล่ะเบียร์ไม่เอา
ก็มันจริงนี่ หน้าตาแบบเนี้ยนะ คงไม่มีปัญญาจ่ายค่าอาหารหรอก แล้วกินไปตั้งเยอะเนี่ยดูสิ
คุณคิดว่าผมไม่มีเงินเหรอครับ อันนี้ค่าอาหารนะครับ ไม่ต้องทอน
ขอบคุณมากค่ะ
ส่วนนี้ผมให้คุณ
จะดีเหรอคะ
ดีสิครับ เพราะว่าคุณน่ะเป็นพนักงานที่ดี ไม่ได้เลือกปฏิบัติจากคนภายนอกเหมือนใครบางคน
ได้ไงอ่ะ ร้านเนี้ยไม่มีหรอกนะทิปมืออ่ะ มีแต่ให้ทิปรวมเท่านั้นแหละ
ไม่มีทิปมือ ฮัลโหลบาว
ฮัลโหลว่าไงหนึ่ง
ร้านนายให้ทิปมือได้ไหม
ได้ดิ ถ้าหนึ่งอยากให้ก็ให้ไปเลย
ดีเลย เออแล้วดูกล้องวงจรปิดยังอ่ะ
ดูแลวไม่ต้องห่วงหรอก
เดี๋ยวก็ฝากทีนะ
อืม
อย่างนี้คุณคงไม่ติดใจอะไรแล้วนะครับ นี่ทิปส่วนตัวนะครับ ไม่ได้ทิปส่วนรวม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
นี่คุณเป็นเพื่อนของคุณเบาเจ้าของร้าน แล้วทำไมไม่แจ้งฉันก่อนล่ะคะ
ผมเป็นใครรู้จักใครจำเป็นต้องบอกด้วยเหรอครับ ผมก็แค่มาในฐานะลูกค้าคนหนึ่งอะ คนอย่างคุณอะเป็นพนักงานแต่กลับเลือกปฏิบัติแบบเนี้ย ผมว่าคุณอะควรพิจารณาตัวเองนะครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ ขอบคุณที่อุดหนุนนะคะ ไว้โอกาสหน้ามาใช้บริการใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ
เอ้า เท่าแก่นี่ สวัสดีค่ะเท่าแก่
สวัสดีครับ
แล้วไปไงมาไงคะทำไมถึงมากินร้านแบบเนี้ย คนรวยระดับร้อยล้านอย่างเท่าแก่เนี่ย ถ้าเป็นฉันอะฉันไปกินข้าวในห้างนู่นดีกว่า
พอดีว่าเป็นร้านเพื่อนอ่ะก็เลยมาอุดหนุน
อืม
แล้วก็ไม่ต้องมาเรียกเท่าแก่แล้วนะ ผมอ่ะยังไม่ได้แก่อะไรขนาดนั้นซะหน่อย
มันเรียกจนติดปากแล้วค่ะ นี่ถ้าฉันเรียกอย่างอื่นนะ มีหวังเจ๊มันได้ยินเข้า ฉันเนี่ยแหละค่ะจะโดนเฉ่งหัวเอา
คงไม่ขนาดนั้นหรอก
แล้วนี่ เท่าแก่ทำไมแต่งตัวแบบเนี้ย เจ๊เขารู้ไหมคะเนี่ย
ก็ไม่ได้บอกอ่ะ
หรอ งั้นเดี๋ยวขอรายงานก่อนนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่า นะขอร้องแหละ
<laughs> ได้ค่ะ แล้วนี่มือถือนี่ เท่าแก่กะจะใช้ครั้งเดียวแล้วก็โยนทิ้งใช่ไหมคะ ฉันขอก็ได้นะคะ
เออ พอดีว่าลืมอ่ะ
อ๋อ ลืมเฉยๆค่ะ
ขอบคุณมากนะ
ขี้ลืมมากเลยนะคะ หมวกก็ไม่เอา
โอ้ย เดี๋ยวยังไงไปก่อนนะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
น้องคะ พี่ขอเมนูหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะเมนู สวัสดีค่ะคุณบาว
ฮัลโหลเบียร์ ผมไล่คุณออก
ฮะ ไล่ออก
ใช่ คุณเองอะมันไม่มีใจรักในงานบริการ ผมว่าไปหางานทำที่อื่นเถอะไป
คุณบาวคะฉันขอโทษค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล
คุณคะ ฉันขอสั่งเมนูนี้ได้ไหมคะ
ไม่ต้องมาสั่งฉัน ไปสั่งคนอื่นนู่น ฉันไม่ได้ทำงานที่นี่แล้ว
เอ้า น้องคะ พี่ขอสั่งเมนูหน่อยค่ะ
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ